สามวิธีพลิกเกมจากคนที่โดนทิ้ง กลับมาเป็นคนที่เขาอยากกลับมาคืนดีค่ะ โค้ช Annie สวัสดีค่ะ โค้ชเรียนรู้ศึกษาด้านความรักความสัมพันธ์ จิตวิทยาแล้วก็กฎแรงดึงดูดมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็เคยเป็นผู้หญิงที่โดนนอกใจมาก่อน โค้ชจึงรู้เลยว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง และพลังแห่งการลุกขึ้นมาใหม่ทำได้ยังไง โค้ชเข้าใจนะเวลาที่เราโดนทิ้ง มันเป็นอะไรที่เจ็บปวด มันเป็นอะไรที่มืดฟ้า มันไม่ มันเป็นอะไรที่เราไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของเราก็จะไปในทางที่ตามตื้อตามง้อขอคืนดี ทำทุกอย่างแม้กระทั่งลด แม้กระทั่งลดคุณค่าตัวเองเพื่อจะให้เขากลับมา ถูกไหมคะ โค้ชเคยเป็นคนนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ผิดทางค่ะ คุณจะต้องหยุดถามว่าเขาจะกลับมาไหม แล้วคุณจะต้องกลับมาเลือกตัวเองค่ะ คุณจะต้องถามตัวเองว่าชีวิตรักแบบไหนที่ฉันต้องการ มันคือเข็มทิศบอกทาง มันคือเป้าหมาย มนุษย์เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเป้าหมาย แล้วก็เราต้องการมันจริงๆ เราจะได้รับมันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าฉันต้องการรักแบบไหน เขียนนิยามแห่งความรักของตัวเองว่าเป็นแบบไหน นั่นคือวิธีแรกที่คุณจะต้องทำ เป็น ตั้งเข็มทิศให้ชีวิตรักคุณเองค่ะ คุณจะต้องลงทุนกับตัวเอง อัปเกรดตัวเองด้วยการมองหาความรู้ใหม่ๆที่อยากจะเรียนรู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาความสนใจเราไปที่อื่นไม่ใช่ตัวเขา เราจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็มันจะมีสารเคมีดีๆหลั่งออกมา สู่ร่างกายเรา มันจะทำให้จิตใจเราแข็งแรงยิ่งขึ้น มันจะทำให้เราโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ได้ไปโฟกัสที่เขา เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสที่ตัวเอง ทำตัวเองให้ดีให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ข้างใน มันจะทำให้จิตใจของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึก มันจะทำให้เขาเห็นได้ว่าคุณเติบโตขึ้นได้ คุณมีความสุขได้เอง โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้อง คุณจะต้องหยุดแสดงความเสียใจให้เขาเห็น คุณจะต้องไม่ให้เขาเห็นความเสียใจของคุณเลย คุณจะต้องกลับมาสวยขึ้น มั่นใจขึ้น และน่าเคารพยิ่งขึ้น ผู้หญิงแบบนี้นะ จะเป็นผู้หญิงที่ดึงดูด เป็น จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากที่สุด และเขาจะกลับมา อ้อนวอนขอคืนดีค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่า คุณจะเปิดโอกาสให้เขาอีกรอบ หรือจะชี้นิ้วเอาชีวิตรักที่คุณ ต้องการ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามโค้ชได้ในเพจ Facebook โค้ช Annie ค่ะ หรือแอดไลน์ไปที่ โค้ช Annie ค่ะ หรือถ้าคุณต้องการปรึกษาเรื่องอกหัก การโดนทิ้งความเจ็บปวดแบบนี้ส่วนตัว โค้ชรับปรึกษาทุกเคสค่ะ โค้ช Annie ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าตอนนี้คุณกำลังเจ็บ เพราะโดนนอกใจ โดนทิ้ง หรือไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปได้ยังไง ไว้เข้ามาติดตามได้นะคะที่ที่เพจ Coach Annie หรือแอดไลน์ไปที่ หรือแอดไลน์ไปที่ at coach annie ค่ะ โค้ชยินดีรับปรึกษาทุกปัญหาอกหักค่ะ